ที่สถานทูตนะคะ เหนื่อยมาก นี่ค่ะ พาหนุ่มๆนะคะ งานก่อสร้างสนามบินมายื่นวีซ่า เมื่อยบอเมื่อยบอสัมผัสผู้นี้ด้วยเมื่อยบอ
เมื่อยบ่เลาถามเมื่อยบ่
เว้ยเมื่อยบอ
เมื่อยยืนครับ
เมื่อยอดเอาเมื่อยกับอดเอา
คนหนึ่งที่ยังไม่ได้เป็น
เอาอยูเซล่ะ เออพูน่ะพูน่ะ
สายใจ สายใจค่ะ
ฟังฟังซื้อเขาเจ้าเอิ่นซื้อเด้อ มันมีคนหนึ่งเอกสารเขาบอกว่าไม่ครบครบหรือยังพี่ดาว น้องเขารู้หรือยัง เอาให้น้องเขาดูหรือยัง ให้ดูแล้วใช่ไหม
คนไหนเอกสาร
ครบครบครบ
พี่พี่ดาวบอกไม่ครบ
แค่ใบผลโรคไม่เหมือนกัน
อ๋อ
คนหนึ่งตรวจรามาคนหนึ่งตรวจ
อ๋ออ๋อ
ราชวิถี
เขาตกใจไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกัน
พี่สมพงษ์
สมพงษ์
พี่สมพงษ์
อยู่นู่น อยู่นู่น
ต้องเดินหา
<laughs> ต้องเดินหา
สมพงษ์เหรอไม่ใช่ของผ้าเหรอพี่
W สองสาม
อะไรนะ
สองสาม
สองสามเหรอ
W สองสามพี่มวลชัย
ครับ
ยื่นวีซ่านะคะ ยื่นวีซ่า
W สองห้า
สองสี่หายเหรอ
สองสี่ไม่มี พี่พงษ์พัฒน์
หิวน้ำไหม ตอนนี้เราเริ่มหิวแล้ว เขาไม่ให้เอาเอาขนม
พี่พงษ์พัฒน์ช่วย
เอาไม่ให้เอาขนมกับน้ำมา กระเป๋าตังค์ก็ไม่ได้เอามาหยอดไม่ได้
ไปไหน
ข้างหน้ามันพี่พงษ์พัฒน์บุญช่วย
ใช่
ผมพาคุณด้วยไปฟังพี่
W สอง